สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะนำเสนออะไรบ้างตอนแรกกะว่าจะนำเสนอเล่มนี้นะครับเป็นมีดบูบะแรงนะครับก็ขายไปแล้วนะมีคนรับต่อแล้วก็ขออนุญาตข้ามรายการนี้เลยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตเปิดงานตัวนี้เลยแล้วกันเอามา resale แบบราคาพิเศษสุดๆเลยนะครับผมสำหรับเจ้าอ่าเป็น มีดดาบราชันอรัญยิกนะครับซองจะเป็นซองหนังอัดนะครับนะหนัง พี ยู อัดสีดำนะฮะ คือต้องขออภัยด้วยพอดีตั้งมุมกล้องที่สั้นเกินไปนะก็เลยอาจจะเห็นตัวทรงไม่เต็ม นะแต่ว่าตัวใบมีดเนี่ยคุณผู้ชมนี่นะฮะเป็นงานสแตนเลสนะ แบบนี้นะครับผม แบบนี้นะงานสแตนเลสนะครับผมเต็มใบนะครับเปิดคมแล้วนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าอยู่กับร้านผมมาประมาณสามสัปดาห์แล้วอะตัวเนี้ยคือที่เอามาปล่อยก็คือไม่อยากให้ของอยู่ที่ตัวเองนานเกินนะครับนะ สามสัปดาห์แล้วก็ความยาวตลอดทั้งเล่มนะครับอยู่ที่สามสิบนิ้วนะครับใบมีดอย่างเดียวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับผม ก็ถ้าใครจะรับเล่มนี้นะครับผมให้ราคาแบบสุดพิเศษเลยนะครับผมขาดทุนนะอันนี้ปล่อยขาดทุนนะครับใครจะรับเอาไปห้าร้อยบาทส่งฟรีนะครับสำหรับราชันอรัญยิกนะครับนี่นะยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ นะแต่ว่ามันไม่มีเสียงนะก็คือมันไม่ได้ต่ออักขระนั่นเองนะครับนะสำหรับคนที่เป็นแบบสายอักขระก็อาจจะไม่ชอบอันนี้นะเอาไปนะครับผมห้าร้อยบาทส่งฟรีนะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นตัวยาอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวเราจะได้ไปเข้าสู่เนื้อหาของเรานะครับ อันนี้จะเป็นมีดสปาร์ต้าพร้อมมีดขว้างนะครับตัวนี้เนี่ย ผมให้ราคาพิเศษอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับไม่รวมส่งนะ ค่าส่งก็แปดสิบบาทนะครับแบบแบบเก็บเงินปลายทางนะหรือแบบโอนเงินก็คือห้าสิบบาทด้ามจับจะเป็นเชือกถักสีเขียวแบบนี้นะครับใบมีดก็จะเป็นงานสแตนเลสออกเฮดนะครับผม มีมีดขว้างให้ด้วยนะนะเป็นซองอย่างนี้นะครับถ้าใครจะเอาสปาร์ต้าพร้อมมีดขว้างนะครับก็ตัวนี้ผมให้สามร้อยบาทนะครับ เนี่ยไม่รวมส่งนะครับค่าส่งก็แปดสิบบาทแบบเก็บเงินปลายทางนะโอนเงินก็ห้าสิบบาทนะครับโอเค งานแบบฉาบฉวยหมดไปแล้วทีนี้ผมขออนุญาตเปิดงานประจำวันนี้เลยแล้วกันนะครับผมอ่ะ up level นิดนึงนะครับสำหรับมีดเชฟเมื่อวานเปิดมีดเชฟไปประมาณ สี่แบบนะฮะมีผู้ชมหลายท่านก็ติดต่อเข้ามาสำหรับงานมีดเชฟนะครับขอบพระคุณอย่างมากนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมก็เลยคิดว่าอ่ะมันมีอีกเล่มหนึ่งที่ยังไม่ค่อยได้นำเสนอสักเท่าไหร่นะเป็นงานมีดเชฟกล่องดำตัวนี้เป็นแบรนด์โอมากาเสะเหมือนกันนะครับเป็นงานปังตอ สำหรับมีดเชฟพี่ๆที่ไม่ทันนะเมื่อวานนี้ผมก็ได้ทำการสั่งมาให้ใหม่แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวอดใจรอสักครู่นะครับเร่งและพอดีที่สต็อกของ dealer เนี่ยเขาก็มีของอยู่เหมือนกันผมก็เลยเร่งให้ได้นะครับก็คาดว่าน่าจะได้รับไม่ไม่นานเกินรอนะครับสำหรับตัวนี้เป็นงานปังตอสับกระดูกนะครับแบรนด์โอมากาเสะนะครับคุณผู้ชมใบมีดเนี่ยนะฮะจะมีการฉลุลวดลายนะคุณผู้ชมก็สามารถใช้งานได้จริงนะ นี่นะครับสับได้จริงเลยคมค่อนข้างคมเลยนะครับเจนกระดาษอะไรตัดได้บ้าง นะ ด้ามเป็นด้ามไม้แท้ต่อด้วยหมุดสีทองสามจุดนะครับผมนะเดี๋ยวอยากจะลองคมให้สักหน่อยแล้วกันนะครับ เอ่อพอดีแบบไม่ได้เตรียมนะวันนี้ไม่ได้เตรียมกระดาษลองคมมาแต่คิดว่าลองได้นะอ่ะโอเค เดี๋ยวเอากระดาษ เอ สี่ ธรรมดานี่นะครับคุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องตัดกระดาษอื่นเลยนะครับเนี่ยนะ ความคมของมีดเชฟเนี่ยคือไม่ต้องสืบอยู่แล้วนะครับมันคมมาก คุณคิดดูถ้าปังตอคมระดับนี้แล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมสับกระดูกได้สบายมากเลยนะครับ เล่มนี้เหลืออยู่หนึ่งเล่มถ้วนนะครับใครจะรับสี่ร้อยบาทครับอยู่กับผมมาสองสัปดาห์แล้วนะเรียกได้ว่าวันนี้เราจะมาปลดมีดกันนะฮะปลดมีดหลายๆรุ่นเลย ใครจะรับรุ่นนี้นะครับ สี่ร้อยบาทไม่รวมส่งนะฮะ สองชิ้นก็ไปส่งฟรี ใครที่เป็นสายมีดพับอะไรยังไงเดี๋ยวผมพยายามจะหาของใหม่ๆมาให้อยู่นะครับตอนนี้มีดพับเนี่ยไม่ค่อยมีผลิตแบบออกมารุ่นใหม่ๆเลยมีแต่รุ่นเก่าๆก็เลยไม่อยากนำเสนอบ่อยนะครับเพราะว่าเคยเห็นกันแล้วเดี๋ยวจะเบื่อกันนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมยังไม่จุใจกับเมื่อสักครู่นี้ผมก็ลืมเอาขึ้นมาทีเดียวนะ อันนี้จะเป็นงานเหล็กแหนบนะครับของอารัญยิกนะครับแบบนี้คุณผู้ชม นะ จากร้านอารัญยิกนะครับพระนครศรีอยุธยา ตรงท้ายจะเป็นปล้องนะครับคุณผู้ชมนะเหล็กปล้อง นะ จะมี รอยหยักเขาเรียกว่าเป็นเขาทำเป็นไอ้นี่นะ เป็นเหมือนขั้นๆขีดๆไว้นะครับก็ดูมีความดิบดีนะ ตีตาโลโก้ของอารัญยิกนะครับตรงนี้ สันหนานะฮะ หกถึงเจ็ดมิลเลยสันค่อนข้างหนานะครับแล้วก็ความยาวตลอดทั้งเล่มเนี่ย วันนี้ไม่ได้ปรับมุมกล้องสำหรับการรีวิวมีดขนาดยาวนะครับต้องขออภัยด้วย นะ ยี่สิบสามเกือบยี่สิบสี่นิ้วนะฮะความยาว อันนี้ลุยงานหนักได้จริงนะครับตีร้อนนะงานตีร้อน ด้ามจับเป็นแบบนี้ข้อข้อดีของมันก็คือราคาไม่สูงมากแต่ใช้งานได้จริงนะฮะมีความยาวสามารถเอาไปหวดได้แล้วก็สับไม้ได้นะฮะแต่ว่าการสับไม้เนี่ยก็คืออาจจะทำได้ต้องออกแรงนิดนึงนะเพราะว่ามันยาว นะฮะส่วนตรงด้ามเนี่ยที่มันเป็นเหล็กปล้องๆเลยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมอันเนี้ยคือจับแล้วเนี่ยเวลาฟันเนี่ยอาจจะสะท้อนมือได้นะอาจจะเจ็บมือนิดนึงนะฮะเพราะฉะนั้น บางคนก็แก้ไขโดยการที่เอายางยางรถยนต์นะที่เขาตัดมาแล้วมาพันมาพันไว้มันก็จะนุ่มมือขึ้นนิดนึงนะครับ จุดที่เป็นข้อควรระวังก็คือถ้าเป็นมีดประเภทเนี้ยรอยเชื่อมบริเวณตรงคอมีดอ่ะจะเป็นจุดอ่อนของมีดเลยนะตรงเนี้ย จุดอ่อนของมีดคือถ้าเกิดว่าเราโดนกระแทกแรงๆเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นจุดที่หักก่อนนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดมันหักแล้วเนี่ยบางคนก็เอาไปเชื่อมเองนะบางคนถ้าเชื่อมเองไม่ได้ก็เอาไปเชื่อมให้ช่างเชื่อมให้ก็ประมาณสักห้าสิบบาทนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเชื่อมมาดีแล้วนะฮะแต่ยังไงก็ต้องเป็นข้อควรระวังอยู่ดีเพราะเป็นจุดอ่อนของรุ่นเลยนะจุดอ่อนของรุ่นนี้เลยนะฮะก็ถ้าใครจะรับนะครับรุ่นนี้สามร้อยบาทนะครับผมรีวิวตามจริงนะครับมีดมันไม่ได้มีดีทุกด้านอยู่แล้ว สินค้ามันต้องมีดีมีตำหนิว่าตรงไหนที่ควรจะเป็นจุดอ่อนเราต้องพูดกันให้รู้เรื่องนะครับไม่เช่นนั้นเวลาไปใช้งานจริงแล้วเนี่ยนะครับผมลูกค้าจะไม่ประทับใจนะครับเวลา ถ้าเราไม่ได้คุยกันให้มันเคลียร์ก่อนนะครับ เปิดต่อด้วยงานกระบองซ่อนมีดนะครับคุณผู้ชมตัวนี้จะเป็นชิ้นที่มีให้บริการอีกสามชิ้นนะแม่เขียนไว้ว่าหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับเนี่ยนะเอาโอเคก็หนึ่งร้อยสามสิบบาทตามแม่ว่าเลยแล้วกันนะฮะ นี่คุณน้องแขตอนนี้คุณแม่ผมนี่ก็จะควบคุมกิจการขายมีดแล้วนะ <laughs> ส่งของก็ทำได้ดีแล้วนะแม่ก็คือแบบประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือต้องพัฒนาต่อนะเพราะว่าคุณแม่ก็ยังมีบ้างนะที่ไม่ได้เช็คของที่มันละเอียดหรืออาจจะมีแบบเล็กน้อยอะไรเงี้ยนะครับผมแต่คือก็ต้องยอมรับแล้วว่าเขาเก่งนะเก่งขึ้นเยอะเดี๋ยวนี้นะครับผมแต่ยังไงก็ส่วนไหนต้องปรับปรุงก็เดี๋ยวปรับปรุงนะครับผมคุณผู้ชมแจ้งผมได้นะคุณแม่แพ็คไปตรงไหนที่มันมีปัญหาหรือว่าอะไรไงคุณผู้ชมแจ้งได้นะผมรับผิดชอบหมดนะครับผมแค่อยากให้แม่มาทำงานกับผม ผมไม่อยากให้แม่ต้องไปตกระกำลำบากไปขายของร้อนๆหรือว่าไปตัดหญ้าตัดอ้อยอะไรเงี้ยผมไม่อยากอย่างนั้นนะครับอยากให้แม่มาอยู่ด้วยกันนะฮะยังไงก็ยินดีปรับปรุงนะครับยินดีปรับปรุง กระบองซ่อนมีดตัวเล็กตัวนี้ ขณะที่ซ่อนอยู่เนี่ยความยาวจะอยู่ที่สิบสี่นิ้วนะครับอยู่ที่สิบสี่นิ้วนะแล้วก็สีเนี่ยจะเป็นสีดำเดี๋ยวผมแกะมาให้ดูสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะมีให้บริการสามชิ้นนะครับสำหรับตัวนี้นะหนึ่งร้อยสามสิบบาทคือต้องบอกก่อนนะว่าถ้าเกิดใครจะเอาไปใช้งานแบบไปฟันโน่นฟันนี่อะไรเงี้ยนะครับผมที่มันแบบรุนแรงหน่อยอ่ะตัวนี้ทำไม่ได้นะ ตัวนี้ทำไม่ได้นะ จะเป็นงานสแตนเลสสีดำครับแล้วจะมีสติ๊กเกอร์แปะเป็นรูปธงชาตินะครับไอ้ตรงนี้คือไม่ทนทานหรอกนะแกะออกได้นะครับแกะออกได้เลยแล้วเอาน้ำยาเช็ดออกมันจะได้ดูเนียนๆดำเนียนๆนะครับผมเวลาใช้งานนะฮะคุณผู้ชมตัวนี้จะเป็นคล้ายๆลูกปืนนะฮะลูกปืนแบบว่ากลมๆนะเวลาใช้งานให้เราบิดนะครับจะไปดึงส่วนนะดึงไม่ออกแต่ถ้าบิดอย่างเงี้ยออกง่ายกว่า นะบิดข้อมือนะครับแบบเนี้ยปุ๊บเนี่ยนะฮะเก็บก็เหมือนเดิมเนี่ยนะแล้วดึงออกมา คุณผู้ชมจะได้พบกับมีดนะซึ่งความยาวของตัวใบมีดเนี่ย จะยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วครึ่งนะครับใบมีดอย่างเดียวนะสันไม่หนามากประมาณสามมิลนะครับแล้วก็จะมีร่องเลือดขนาดยาวด้วยคุณผู้ชมอย่าไปคาดหวังอะไรกับมันเยอะนะครับสำหรับมีดตัวเนี้ยมันไม่ได้คมขนาดนั้นนะ ผมเปิดคมให้ประมาณนึงนะครับไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะแต่จริงๆมันก็เปิดมาเยอะนั่นแหละ แต่ว่าด้วยความคมของงานสแตนเลสตัวเนี้ยมันไม่ได้คมมากสามารถเอาไปเปิดเพิ่มได้ให้มันคมกริบนะพอได้มันทำได้ในระดับหนึ่งแต่อย่าไปคาดหวังอะไรมันมากนะครับเนี่ยนะ ป้องกันตัวได้เอาง่ายๆเวลาคุณต้องการให้มันยาวขึ้นเนี่ยคุณก็แค่เอาเอาตรงด้ามนะฮะเอามาใส่ตรงนี้คุณผู้ชมเห็นไหมครับ นี่นะแล้วคุณก็แค่ทำการบิดมันบิดนิดนึงนะจะเข้าง่ายขึ้นต้องบิดมันลงล็อกนะให้ลูกปืนมันดังกับแบบนี้นะครับผมมันก็จะกลายเป็นกระบองซ่อนมีดแบบนี้ มันก็จะยาวขึ้นนะครับพอต่อแล้วเนี่ยนะครับผมความยาวของมันอ่ะจะอยู่ที่ อ่า ยี่สิบสองนิ้วนะครับความยาวของมันนะ ก็ประมาณนี้เวลาเก็บก็บิดนะครับบิดจะง่ายกว่าแล้วก็เอาทางคมใส่เข้าไป นะเหมือนเดิมครับบิด แล้วก็กรึบนี่แบบนี้นะครับจะง่ายที่สุดนั่นเองนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบบาทครับคุณผู้ชมใครจะรับนะฮะก็จัดไปเลย ซื้อของกับผมเนี่ยถ้าเกิดซื้อหลายชิ้นไม่ต้องห่วงนะครับผมมีส่วนลดให้อยู่แล้วนะไม่ได้ หน้าเลือดขนาดแบบ ไม่ลดให้เลยนะฮะ อ่ะโอเค ไปต่อไม่รอแล้วนะอันนี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ยคุณแม่บอกว่ามันอยู่มาประมาณสามสัปดาห์แล้วก็เดี๋ยวขอดูนิดนึงแล้วกันนะครับว่ามันคืออะไร อ๋อ แบกิวเกอร์เบอร์นะฮะอ่ะเดี๋ยวก่อนนะแม่ห่อไว้แล้วอันนี้ จริงๆมีคนจองไว้นะครับแต่ว่า ไม่เอาหมายถึงว่าเขาไม่รู้จองจริงจองเล่นนะนะตอนนั้นอ่ะ ก็เก็บไปให้แต่เขายังไม่ติดต่อมาเลยก็ขออนุญาตแล้วกันเพราะสามสัปดาห์แล้วนะหายไปสามสัปดาห์นี่ไม่รู้ว่าเขินหรือว่าอะไร <laughs> อ่ะไม่พร้อมไม่เป็นไรครับไม่พร้อมก็แจ้งนะครับอย่าอย่าหายไปครับคุยกันได้นะผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องการขายมากนักนะครับ บริเวณตรงท้ายเนี่ยสามารถที่จะสอดอ่าเป็นเชือกไว้คล้องได้นะ ตัดสาย belt ได้ครับคุณผู้ชมตรงเนี้ย ตัดสาย belt ได้แล้วก็จะมีขีดขีดสามขีดตรงนี้ นะ แล้วก็บริเวณตรงซองจะมีที่จุดไฟเป็นแท่งแมกนีเซียมนะครับตรงนี้ก็จะมีริ้วรอยถลอกนิดนึงนะขอคนรับได้แล้วกันนะ นี่นะ มีรอยถลอกนิดนึงนะซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปใช้งานจริงมันก็จะเป็นรอยอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมคือผมนะ ผมพูดจากใจเลยนะครับอันนี้ไม่ได้อวยตัวเองนะสินค้าถ้ามาจากขนส่งแบบไหนอยู่ที่ผมผมจะดูแลให้ดีขึ้นอีกนิดนึง ผมไม่มีการโทรมลงแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่ามันมาแบบสภาพไม่ดีคือมาจากขนส่งจริงๆนะครับ มาจากโรงงานจริงๆ คือเป็นแบบนั้นจริงๆนะเพราะผมเนี่ยถนอมของมากๆแล้วเวลาแพ็คไปเนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมเคยได้รับสินค้าจากผมผมจะแพ็คไปดีมากๆนะครับ อันนี้จะเป็น ไฟฉายนะ ซึ่งก็ถ่านน่าจะหมดแหละสามสัปดาห์แล้วอะนะฮะ ไม่ได้นี่เลยแต่ว่าเปลี่ยนถ่านได้นะครับเปลี่ยนถ่านได้ถอดออกมาแบบนี้ นะถอดออกมาปั๊บ ถ่านก็เปลี่ยนได้เลยนะครับนี่ ด้านใน เป็นถ่านก้อนๆนะครับก้อนเล็กๆเปลี่ยนได้แล้วก็ เปลี่ยนใส่ไปมันมันจะแบบว่า จุดไฟติดนะครับหมายถึงว่าเปิดไฟติดนะครับแต่อันนี้ไม่ติดถ่านหมดนะ อ่า ก็เดี๋ยวถ้าใครจะรับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษแล้วกันนะถือว่าถ่านหมดแล้วต้องไปซื้อถ่านเพิ่มนะฮะ มี อ่าเข็มทิศนะครับบอกทางได้อันนี้ก็จะเป็นสายรัด ดึงออกมาปั๊บนะ ใบมีดเป็นแบรนด์เกอร์เบอร์นะครับเปิดคมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสันหนาประมาณสี่มิลนะครับด้ามจับก็เป็นยาง เอ บี เอส นะสันท้ายกันกระแทกแบบนี้นะครับเนี่ยสีจะเป็นออกครีมครีมเทาๆนะครับผมคมขนาดไหนก็ลองดูนะฮะว่าประมาณนี้จะถูกใจหรือไม่นะครับคุณผู้ชม นี่นะฮะ แบบนี้เลยฮะ นี่นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับใครชอบใครถูกใจก็จัดได้นะปกติหกร้อยบาทอ่ะผมผมลดให้หน่อยแล้วกันเผื่อใครจะไปซื้อถ่านนะครับเอาไปหกร้อยเอ้ยเอาไปแหมเมื่อกี้จะบอกหกร้อยห้าสิบบาทนะฮะเอาไปห้าร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนิดนึงแล้วกันเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับนอกจากเมื่อกี้ที่บอกไปมีรอยถลอกตรงนี้นิดนึงแล้วก็ถ่านอันนี้หมดนะครับ นะซึ่งถ่านนั้นก็ละยี่สิบบาทนะเพียงแค่มันไซส์เล็กขนาดนั้นเองนะครับผมอาจจะหาซื้อยากนิดนึงแต่ว่าสั่งตามเน็ตก็ได้นะเซเว่นก็มีนะฮะ อ่ะจัดไปครับผม ห้าร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้จริงๆมันหกร้อยนะจริงๆเนี่ย นะ อ่ะเอาง่ายเลยเอาไปห้าร้อยถ้วนไปผมให้นะฮะ ห้าร้อยถ้วนเลยจำง่ายดีเดี๋ยวผมจะจำเองไม่ได้ไม่ใช่นะผมไม่ได้กลัวคุณผู้ชมนะแค่คลิปนี้คลิปเดียวนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่คลิปอื่นนะแค่คลิปนี้คลิปเดียวตัวนี้ไปห้าร้อย พอนะต้องการปลดของ ต่อมา อันนี้เหลือหนึ่งชิ้น เป็นงานทันโตะนะครับ anywhere นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวแป๊บนึงขอจิบน้ำนิดนึงนะครับวันนี้รู้สึกจะคอแห้งไงก็ไม่รู้ อืม มาแล้วมาแล้ว นี่นะครับ อ้าว <laughs> ลืมใส่เมื่อกี้โทษเดี๋ยวแป๊บนึงฮะเดี๋ยวมันหาย แป๊บนึงนะลืมใส่ไฟฉายไปด้วยนะพอบอกถ่านหมดปั๊บไม่ใส่เลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อนี่มันถ่านทันโตะโอ้โหนึกว่าคนละอันครับอันนี้คุณผู้ชม นี่นี่นี่ตกใจนึกว่าลืมใส่แหมทันโตะก็มีทันโตะก็มีนะ ใครไม่ชอบเนี่ยเมื่อกี้มาทันโตะได้เลยนะครับนะเดี๋ยวเก็บก่อน ผมก็นึกว่าลืมแหม ขายหน้าเขาเลย <laughs> ก็นึกว่าเอาเมื่อกี้ก็ว่าใส่แล้วดีกว่าทำไมมันมาอยู่ตรงนี้วะลืมไปว่าทันโตะก็มีเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเก็บก่อน อ่ะ ขออนุญาตนะครับเป็นรีคอนทันโตะนะครับ ตัวนี้เป็นรีคอนทันโตะที่คุณสมบัติต่างๆเมื่อกี้คือคล้ายกับเจ้าเกอร์เบอร์เลยนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าคนละแบรนด์กันแค่นั้นเอง พูดถึงความคมนะ ผมเชียร์ตัวนี้เลยอ่ะคือคมจริง ของเอ่อเจ้าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยถ้าเปิดคมอีกหน่อยเนี่ยก็คือก็เฉียบอยู่นะครับแต่ตัวนี้มันเฉียบจริงๆนะ อันนี้โดยส่วนตัวนะรีวิวจากตัวเองเลยนะที่ใช้จริงนะผมเป็นคนไม่อวยนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างคมเฉียบแล้วก็มีฟังก์ชันเหมือนกับเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับแถมตัวนี้ราคาหกร้อยบาทเท่ากันเลยนะปกติคือมันเท่ากัน แต่ว่าไอ้เจ้าเมื่อกี้ ตัวตัวก่อนหน้าผมให้ห้าร้อยนะครับเพราะว่ามีตำหนิอย่างที่บอกไปแต่ตัวนี้ต้องหกร้อยบาทเพราะว่าสมบูรณ์แบบนะครับ มีแท่งแมกนีเซียมให้ แบบนี้นะครับมีแท่งแมกนีเซียมให้แล้วก็ไฟฉายตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับนี่นะ เปิดไฟได้นะครับเนี่ยถ้าเราเติมถ่านเมื่อกี้ก็จะเหมือนกันนะครับใช้งานได้ แต่ว่าถ้าเกิดทิ้งไปสักระยะหนึ่งแล้วเราไม่ได้ใช้อ่ะนะครับแล้วถ้าลืมปิดด้วยก็ไปแล้วใหญ่เลยครับ มันก็จะหมดนะอันนี้มีเข็มทิศให้ด้วยครับใช้งานได้อีกฝั่งหนึ่งจะมีคลิปเหน็บตัวนี้ค่อนข้างสะดวกถ้าเกิดว่าเป็นเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมต้องสอดเข็มขัดเข้าไปใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ใช่อ่ะคือกางเกงอ่ะเหน็บได้เลยใส่ตรงนี้ปั๊บเหน็บได้เลยแต่ปัญหาคือมันก็จะหลุดง่ายกว่าเช่นกันนะครับอันนี้ก็คือก็มีข้อดีและข้อด้อยที่แตกต่างกันไปนะครับขณะที่อยู่ในซองเนี่ยนะความยาวของมันจะอยู่ที่ สามสิบเซนหรืออยู่ที่ประมาณสิบสองนิ้วนะครับ สิบสอง นิ้ว ดึงใบมีดออกมาป๊าบคุณผู้ชมจะเจอกับลินคอนใบมีดสีเงินนะฮะ ซึ่งความยาวของใบมีดเขาเนี่ยจะอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับความยาวตลอดเล่มก็คือยาวยาวประมาณเกือบๆอ่าสิบสองนิ้วสันหนาเนี่ยมากกว่าสี่มิลนะครับผมเปิดคมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแถมปลายตัดเฉียงด้วยนะผมว่ามันดูสะอาดสะอ้านมากนะเล่มเนี้ยดูสะอาดตาและความคมอ่ะเทียบกันให้ดูชัดๆไปเลยนะฮะ เราจะได้ไม่ต้องมาบอกกันว่าอันไหนมันคมกว่าคม เนี่ยนะฮะ คือคมจัดนะครับคุณผู้ชมอ่ะ นะฮะ ความคมผมรู้สึกว่าผมให้คะแนนตัวนี้ดีกว่านะฮะ ในเรื่องของความคมนะครับผมให้ให้ดีกว่าเจ้าเอ่อ เกอร์เบอร์เมื่อสักครู่นี้นะครับหมายถึงว่าณตอนนี้นะปัจจุบันนี้นะความเห็นส่วนตัวนะณปัจจุบันนี้ตรงนี้นะตรงหน้าผมนี้นะไม่ใช่ว่าทุกทุกเล่มทั่วไปนะณตรงนี้นะฮะด้ามจับเนี่ยเป็นยาง เอ บี เอส เหมือนกันแล้วก็จะมีสันท้ายร้อยเชือกได้นะครับ ตัวลินคอนตัวนี้ก็จะเป็นด้ามสีครีมนะฮะ ก็อ่ะแล้วแต่คนชอบเลยแล้วกันนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบ cold steel นะฮะ ไต้หวัน เอส เค ห้า นะฮะ รีคอนทันโตะนะครับผมอ่ะจัดไปครับประมาณนี้แล้วกันนะคิดว่าถ้าเกิดคนชอบเนี่ยเขาน่าจะโทรมาแล้วล่ะ <laughs> นะแต่ถ้าไม่ชอบเดี๋ยวรีวิวนานแค่ไหนเขาก็ไม่ชอบนะฮะอ้าวก็เล่มนี้มีให้บริการน่าจะหนึ่งหรือสองเล่มนะที่เหลือที่ร้านนะนะประมาณนี้หนึ่งหรือสองเล่มเท่านั้นนะครับผมหกร้อยบาทส่งฟรีครับ ไปต่อ อ่า กระบองดิ้ว สีทอง ยังมีให้บริการหนึ่งชิ้นนะครับก็เตรียมจะปลดของนะนี่ก็อยู่มาด้วยกันสามสัปดาห์แล้วนะครับ ดีนะสีทองด้านในจะมีซองผ้าไนลอนให้ แบบนี้ แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะฮะ อย่าไปคาดหวังว่าซองมันจะดีเด่อะไรนะฮะ <laughs> ซอง บางมากๆบางเฉียบเฉียบนะฮะแต่ก็พกพาได้นะก็ถือว่ามีให้ก็ก็โอเคก็ขอบคุณนะฮะที่มีให้นะแต่วันหลังถ้าเกิดอยากให้มันมีแบรนด์ที่มีคุณภาพดีๆเนี่ยผมอยากให้มันหนากว่านี้นะครับอันนี้คือคอมเมนต์จากผมแล้วกันนะ ในส่วนของเอ่อเจ้ากระบองดิ้วเนี่ยคุณผู้ชมด้ามจับอาจจะเป็นยางแข็งใครที่ไม่เคยมีคุณผู้ชมแบบอยากได้อะไรที่มันป้องกันตัวได้นะ อันนี้ป้องกันตัวได้นะแต่ว่าเวลาพกไปใต้เบาะมอเตอร์ไซค์เนี่ยตำรวจก็อาจจะ ถามได้นะตำรวจอาจจะถามได้ว่าเออไปซื้อร้านไหนมาเนี่ยสวยจังเอาไม่ใช่ <laughs> เราอาจจะถามว่าเออ พกอาวุธมาจะไปทำร้ายใครหรือเปล่ามีจุดประสงค์อะไรไม่ดีหรือเปล่าอย่างนี้นะฮะไม่ใช่ว่าเออของใครเนี่ยสวยจังเลยซื้อจากร้านครูอ๋อหรือเปล่าไม่ใช่นะนะฮะ เป็นกระบองแบบนี้นะครับเวลานั้นก็สะบัดออกได้เลยครับมันจะเป็นกระบองสามท่อนนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงสะบัดก่อนนะเดี๋ยวไปโดนกระจกแตกนะ <laughs> สะบัดไปข้างหน้าโดนกระจกแตกนะครับ นี่เป็นสีทองสวยงามอร่ามแท้อะไรตะลึงนะฮะมันค่อนข้างที่จะดูแบบหรูหรา luxury นะฮะ พอดึงออกมาปั๊บเนี่ยความยาวของมันจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบหกนิ้วนะครับตัวนี้ กระบองดิ้วนะฮะ แข็งแรงนะแข็งแรงตรงนี้ด้ามจับตรงนี้จะดูแน่นหนามากนะฮะแล้วก็ตรงบริเวณดิ้วเนี่ยตรงกระบองตรงนี้สามท่อนเนี่ยนะครับผมไม่ดูกล่องแก่งนะตัวนี้ไม่ดูกล่องแก่งนะนะฮะเวลาเก็บก็ทุบลงไปด้านล่างนะครับสุบลงไปแบบนี้ก็จะเหลือแค่นี้นะครับผม สองร้อยห้าสิบบาทไม่รวมส่งนะครับสองชิ้นก็ส่งฟรีฮะเรื่อยๆครับ นะไม่รีบมากเรื่อยๆอ่ะโอเคครับนี่คือของที่แม่เตรียมมาให้รีวิวนะวันนี้เขาเรียกว่าช่วง ตามใจคุณแม่นะฮะคุณแม่จัดไว้ให้แล้วว่ารีวิวแบบนี้นะครับ <laughs> แม่บอกอ๋อเอ้ยถ้าไม่ปล่อยเร็วๆนี้ก็เดี๋ยวมันจะกลายเป็นของที่แบบเก่าแล้วนะ นะฮะเอ้า เมื่อวานก็มีโคลัมเบียใบเงินตอนนี้ก็มีโคลัมเบียใบเงินมานะครับเป็นเขาเรียกว่าสินค้าที่มาไวไปไวถึงแม้กำไรจะน้อยแต่ว่ารอบหมุนของมันไวนะก็เลยต้องมีติดไว้บ้าง จี ห้าหนึ่ง ส่งเข้าประกวดนะครับในวันนี้สำหรับโคลัมเบียใบเงินมีซองผ้าไนล่อนให้นะ มีซองผ้าไนล่อนให้แล้วก็จะมีแบบกระดุมนะแล้วก็จะมีตัวล็อกที่เป็นแบบตีตุ๊กแกให้นะครับผม จี ห้าหนึ่ง เขาเรียกว่า เรียบหรูดูแพงต้อง จี ห้าหนึ่ง ด้ามจับเขาเป็นด้ามไม้ไมกาต้าที่ตอกด้วยหมุดสองจุดนะครับผมซึ่งกรรมวิธีการผลิตเนี่ยคือเขาจะรีดความชื้นออกนะครับแล้วก็สันท้ายอาการกระแทกแบบนี้นะฮะค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมใบมีดเป็นงานสแตนเลส สี่สี่ศูนย์ ซี ครับเป็นรหัส จี ห้าหนึ่ง นะฮะแล้วก็ความยาวตลอดทั้งเล่มอยู่ที่สิบสองนิ้วนะครับสันหนาสี่มิลลิเมตรและก็ความกว้างของใบมีดนะครับจะอยู่ที่ประมาณสัก สามจุดเจ็ด ได้เปิดคมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโคลัมเบียใบเงินความคมก็ ไม่ต้องเสิร์ฟนะฮะ นะฮะ ได้นะฮะได้อยู่ได้อยู่นะฮะก็ประมาณนี้นะลองให้ดูแค่เล่มเดียวพอเล่มอื่นไม่อยากลองนะเดี๋ยว มันจะกลายเป็นว่าผมใช้สินค้าเอง <laughs> ใช้เองขายเองไม่ได้นะนะฮะอ่ะโอเคครับสองร้อยเก้าสิบบาทครับสำหรับ จี ห้าหนึ่ง นะครับมีให้บริการประมาณสองเล่มนะครับอันนี้ที่ร้านนะสองเล่ม คุณผู้ชมก็จะบอกว่าเอออาจารย์ครับทำไม อาจารย์ไม่สต็อกของให้เยอะๆล่ะครับกลัวเหมือนกันครับคุณผู้ชมช่วงนี้จัดตั้งรัฐบาลยังไม่เรียบร้อยด้วยผมเองก็กลัวเหมือนกันนะฮะลงทุนไปเยอะเดี๋ยวแทนที่จะแบบเป็นช่องทางทำมาหากินจะกลายเป็นว่า พาครอบครัวมาลำบากเพราะลงทุนไปเยอะนะฮะ อ่ะโอเคเฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้ก้มไปหยิบนะคุณผู้ชม อ่ามีดหมอนะครับ เหลืออยู่หนึ่งเล่มเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะทำไมเล่มนี้ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยทำไมอยู่หลงอยู่ในรังวะ เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ อ๋อเป็นเนื้อเก่านะครับคุณผู้ชมตอกตะกรุดสามดอกนะครับ เนื้อเก่าต่อตะกรุดสามดอกนะครับเหลืออยู่เล่มเดียวนะแล้วทำไมมันหลงมาอยู่ตรงนี้นะ ทำไมมันหลงมาอยู่ในชุดนี้ได้นะ หรืออาจจะมีคนที่จะเป็นเจ้าของมาดูเจอพอดี <laughs> นะฮะเอางี้แล้วกันเปิดราคาไปแบบ เบาๆสุดๆเลยนะครับเอาไปเก้าร้อยถ้วนแล้วกันนะ จากเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับผมขออนุญาตไม่รีวิวนะครับเพราะว่า ไม่ใช่คิวของการรีวิวมีดหมอนะครับ อ่ะโอเค ไปต่อ อ่าโคลัมเบียใบเงินรหัส เอส เอ สองเจ็ด นะครับวันนี้เราจะพูดถึงกันเรื่องนี้ เอส เอ สองเจ็ด ด้ามอัญมณีสีเพลิงที่ ขายดิบขายดีไปเทน้ำเทท่านะตัวนี้คือขายดีจริงๆ ไม่รู้ว่าทำไมคนชอบนะผมก็ยังนึกไม่ออกเลยนะเอาจริงๆอ่ะคือด้ามจับอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ชอบประมาณนึงอ่ะไม่ได้ชอบมากอ่ะ นะฮะแต่มีคนที่เรียกร้องว่าอาจารย์สองเจ็ดมีไหมทุกครั้งที่แบบหายไปนานๆจะมีคนถามเรื่องนี้อยู่บ่อยครั้งนะฮะ บริเวณด้ามจับเนี่ยลักษณะเลยว่าเขาเรียกว่าวัสดุเหมือนลักษณะเหมือนกับพวกพอลิเมอร์นะที่เขาแบบเอามาหล่อเป็นด้ามนะครับแล้วก็ทำแบบสองจุดแบบเนี้ย แยกกันด้วยงานสแตนเลสนะครับผมเวลาจับเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ นี่นะ แบบนี้นะฮะ เอส เอ สองเจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็สองร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะครับผม ไม่ไปส่งฟรีสองร้อยเก้าสิบบาทนะฮะ อ่าสองเล่มขึ้นไปส่งฟรีถ้าเล่มเดียวส่งฟรีให้ไม่ได้นะครับเพราะว่า อย่างที่บอกไปราคามันแพงนะฮะ อ่ะโอเคครับ ใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้วนะ ใกล้ความจริงแล้วอ่าโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะโอเค อีก อ่ะขึ้นทีเดียวอีกสี่เล่มครับอันไหนเหลือบ้าง เอ เอช สามศูนย์สี่ ครับตัวนี้ราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเหลือหนึ่งเล่มนะฮะ หลุดจองเอาจริงมันก็ไม่เหลือแล้วครับแต่หลุดจองครับ มีคนจองไว้แล้วไม่เอา นะอ่ะโอเคช่วงนี้หลุดหลุดจองบ่อยนะนี่ หลุดจองยังดีกว่าตีกลับนะ <laughs> หลุดจองของยังอยู่ที่ร้านผมนะถ้าตีกลับนี่คือของส่งไปแล้วตีกลับมาอันนั้นเสียตังค์นะอันนั้นคือแบบเออจะรู้สึกเฟลหน่อยแต่หลุดจองนี่ไม่เท่าไหร่นะ เอ เอช สามศูนย์สี่ ครับผม ปอกตรงคอมีดเป็นนกฟินิกนะครับด้ามจับเป็นด้ามไม้แท้นะครับแล้วก็จะเป็นทรงแบบคล้ายๆกลูครีนะฮะใครที่ชื่นชอบแนวนี้เนี่ยก็ตอนนี้พร้อมมาเป็นเจ้าของหนึ่งชิ้นนะสี่ร้อยห้าสิบไม่รวมส่งนะครับคุณผู้ชม ถ้าใครจะรับก็ สองชิ้นส่งฟรีนะฮะ วันนี้ก็น่าจะมีตรงใจบ้างหรือมั้งนะ ตอนนี้มีดด้ามม้าไม่รู้พี่ประกรณ์จะยังรับอยู่หรือเปล่านะครับถ้าไม่มีเดี๋ยว ยังไงผมขออนุญาตปล่อยต่อแล้วกันนะครับเพราะผมเองต้องใช้เงินนะครับ นะเพราะว่าเห็นจองมาตั้งแต่ต้นเดือน อ่าพฤษภาคมแล้วตอนนี้มันปลายเดือนแล้ว <laughs> ผมไม่รู้ว่าพี่เขาจะยังรับอยู่ไหมนะไอเราก็ไม่กล้าโทรไปนะครับเดี๋ยวต้องถามอีกทีนะครับไม่รู้ว่าพี่เขาจะรับไหมนะ ถ้ารับเอ่อบอกผมนิดนึงนะครับบอกผมนิดนึงเพราะว่า มันผมต้องใช้เงินแล้วอะทุนไปจมตรงนั้นนะครับอ่ะโอเคเหลือด้าม ด้ามนี้ครับ เนี่ยอ่ะอีกชิ้นหนึ่ง จะเป็นด้ามเสือนะฮะอันนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบนะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะฮะอันนี้เคยรีวิวแล้วคงไม่พูดเยอะนะฮะไปต่อไปต่อ ไปต่อเลยครับ เร่งแล้วตอนนี้เพราะว่ามันจะสามสิบนาทีแล้ว นะกำลังดีนะครับนานกว่านี้ผมก็เกรงใจคุณผู้ชมนะ เกรงใจเพราะว่า ต้องเอาเวลาไปทำมาหากินอย่างอื่นด้วย <laughs> มานั่งดูคลิปผมอย่างเดียวนี่ก็จะมาเสียเวลากันนะฮะอ่ะโอเคครับผมก็ อ่าสี่ร้อยห้าสิบนะครับสำหรับด้ามเสือตัวนี้นะด้ามเสือนะฮะ อ่ะโอเคครับผมไปต่อฮะ จี หนึ่งหก ครับ มีให้บริการอ่าประมาณสองเล่มนะครับ จี หนึ่งหก เหลือไม่มากนะฮะ รุ่นนี้ จี หนึ่งหก นะครับ จี หนึ่งหก เหลือให้บริการสองเล่มนะสองร้อยเก้าสิบบาทครับสำหรับ จี หนึ่งหก นะฮะเร่งรอบเร่งรอบ แล้วก็ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับจะเป็น เอส เอ สามสิบห้า ซึ่งมีให้บริการประมาณครึ่งโหล <laughs> นี่อันนี้มีครึ่งโหลนะใครจะเอาก็ติดต่อมาได้เลยครับ เอส เอ สามสิบห้า มีประมาณ หกเจ็ด เล่มอะนะฮะ ค่อนข้างเยอะ แบบนี้นะครับ เอส เอ สามสิบห้า ใครจะรับนะครับ มีครึ่งโหลนะ ตัวนี้ สองร้อยเก้าสิบบาทต่อเล่มนะครับไม่รวมส่งอ่ะไปไวเลยนะครับผมคุณผู้ชมขออภัยด้วยนะมันจะเกินสามสิบนาทีนะครับผมโอเคครับ ก็วันนี้นำเสนอประมาณนี้แล้วกันครับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจจะอุดหนุนนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก ศูนย์ แปด แปด สองครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก ศูนย์ แปด แปด สอง ร้านมีครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผมก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับหากว่าท่านชอบถูกใจอยากกดไลค์กดแชร์ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมวันนี้สิ่งอื่นสิ่งใดถ้าเกิดผมนำเสนออะไรไปแล้ว คำพูดของผมอาจจะทำให้ทุกท่านไม่พอใจนะครับกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับไม่ได้มีเจตนาเขาเรียกว่าไม่ได้มีเจตนาที่ ทำให้ทุกท่านไม่สบายใจนะครับผมต้องการแค่ entertain ให้มันสนุกสนานเฉยๆนะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะที่อุดหนุนนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีครับ